สวัสดีครับใน อี พี นี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตบอนสีกันต่อในตู้นี้เห็นไหมครับโอ้ ต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ทั้งนั้นเลยนะครับในตู้นี้มีหลายๆต้นนะครับที่ เปลี่ยนกระถางแล้วย้ายมาตั้งแม่อยู่ในตู้นี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตอนนี้เติมน้ำไปด้วยแล้วก็อัปเดตไปด้วย นะครับตัวนี้ที่เห็นยุบไปเนี่ยอันนี้คือให้ให้โยมเปลี่ยนใบไม้ให้แต่ว่าใบไม้อาจจะ ไม่แมทกันเท่าไหร่ทำให้ ปีมะโรงนี้ก็เหี่ยวไป นะครับส่วนใบป้ายแดงๆห่อๆแบบนี้นี่คือสยามเมืองยิ้มนี่ครับสยามเมืองยิ้มหน้าตาเป็นอย่างนี้ เจอคนละอย่างกับสยามนฤมิตอ่ะเดี๋ยวให้ดูสยามนฤมิต อันนี้สยามนฤมิตเห็นไหมครับ นี่ครับสยามนฤมิต ส่วนตัวนี้สยามเมืองยิ้มเป็นบอนมีแข้งนะครับบอนกาบมีแข้งเนี่ยครับ สยามเมืองยิ้มก็เป็นที่ ถือว่าเป็นที่นิยม นะครับของผู้ที่รักและชื่นชอบในบอนป้ายบอนใบ กาบบอนแข้งนะครับเนี่ยครับสยามเมืองยิ้มนะครับตัวนี้ ส่วนใบเขียวขาวๆอันนี้จะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีตัวนี้ นะครับจังหวัดเพชรบุรี นี่ครับเพชรบุรีอันนี้เป็นกิติมาศเจจิรานี่ใบใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ รื้อดูหัวเลยอันนี้เปลี่ยนลงกระถางแล้วแล้วเขาก็ นี่ครับขยายใบออกมา สว่างมากนะครับดู สีสว่างมากนะครับกิติมาศเจจิราเป็นตัวแผลงจากเศรษฐีสุพรรณนะครับ นี่ราศีมีนเห็นไหมครับนี่ราศีมีนเราบรรดาราศีมีนอยู่ในนี้เลยนะครับนี่ครับ ราศีมีนนะครับหน้าทองทองเห็นไหมครับเป็นราศีมีนหน้าท้องนะครับอยู่ที่นี่ เนี่ยครับ อ่าอันนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ นี่ก็เหมือนกันมีหน่อด้วยนะครับมีหน่อด้วย นี่นะครับณเมืองนนท์นะครับ อันนี้จะเป็นสีคุณปลื้มเห็นไหมครับสีดาร์กช็อกโกแลตนี่ครับสวยมากครับสีคุณปลื้มยิ่งโตยิ่งสวยไหมครับนี่ อันนี้คือสีคุณปลื้มนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นน่าเป็นยุทธหัตถีนะครับนี่ครับ เนี่ยกระดูก ก้านดำกระดูกเขียวเข้มๆนะครับออกอมม่วงอมดำนะครับสำหรับยุทธหัตถี ติดกับยุทธหัตถีเม็ดแดงๆตัวนั้นจะเป็น พระธาตุพนมนะครับตอนนี้เปิดหน้าด่างไม่ชัดเพราะว่าอยู่ในช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับอู้ตัวนี้ กัดสีสวยนะครับเนี่ย เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ผ่าไปก่อนหน้านี้ นะครับสยามนฤมิตเหมือนกันดูครับนี่ โอ้โห ดูครับสยามนฤมิตนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับสยามนฤมิต <laughs> น่าจะปล่อยไปแค่ สามสี่ ต้นเองนะครับ ต้นลูกที่ผ่าจากต้นนี้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังงอกออกมาใหม่อีกนะครับ ยังไม่ได้ย้ายลงกระถาง เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นว่าไม่ค่อยได้อัปเดตเลย ก็เท่ากับว่าไม่ค่อยได้ลงมาดูบอนสีเท่าไหร่เพราะว่าติดงานเนี่ยครับ จนต้นต้นไม้จอมนะครับ สวยขนาดนี้เลยนะครับสำหรับ สยามนฤมิตนะครับดูนี่ครับ ยังไม่ได้เช็คว่าเขาจะมีหน่อออกมาอีกไหมนะครับ แต่ใบสวยมาก สำหรับสยามนฤมิตเนี่ยครับ สวยงามจริงๆนะครับต้นนี้ เนี่ยครับ ให้ลูกสวยด้วยนะครับต้นนี้แล้วก็งอกไวมากนะครับ งอกไวมาก ติดติดกันนี่ก็องค์หญิงทอฝันนะครับ แล้วก็มี เอ่ออะไรนะ น่าจะเป็น ศิลานักปราชญ์หรือเปล่า ศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองเนี่ยครับ อยู่ฝั่งนั้นนะครับ นี่ตัวนี้ก็โทรมแล้วนะครับแต่ว่ามีหน่อด้วยนี่ครับ อะไรเอ่ยเหนือดวงนั่นเองนะครับ เหนือดวงที่นี่นะครับ ยิ่งโตเขาก็ยิ่งป้ายออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งโตเขายิ่งป้ายตัวนี้คือ น่าจะเริ่มเริ่มจะลงหัวแล้วเนี่ย มีหน่อแล้วด้วยนะครับนี่ มีหน่อแล้วด้วยนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นหน้าเขียวๆอยู่ที่นี่นะครับเห็นไหม เนี่ยใบแรกๆก็จะเขียว นี่ครับเขียวแต่พอโตมาเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มออกแดงเห็นไหมครับเนี่ยออกแดงนะครับ อันนี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยอาจจะไม่สวยเพราะว่า มันมันโทรมแล้วนะครับแทบจะไม่ได้เข้ามา ดูมารดน้ำเลยก็ตามสภาพแต่ว่าอันนี้ สวยมากครับตัวนี้สวยมากสำหรับ พัทลุงดูครับ ดูลูกของเขาดูหน่อ นี่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็หัวใหญ่ นะครับพัทลุงนี่น่าสะสมนะครับแข็งแรงดู ดู ออกหน่อเนี่ยครับออกหน่อ หัวนี่โชว์เลยนะครับหัวนี่โชว์เป็นเหมือนหัวบอนแถวบ้านเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบอนสีนะครับถ้าเป็นบอนแบบ ใบเขียวๆใหญ่ๆนะครับหัวใหญ่แบบนั้นเลยนี่ครับ พัทลุงบอนตับจังหวัดออกใบกลมๆหน่อย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีจังหวัดเลยนะครับนี่จังหวัดเลยหน้าตาอย่างเงี้ยครับจังหวัดเลยเหลือง มณีเหลืองนะครับมณีเหลืองนะครับ มณีเหลืองก็จะหน้าแบบนี้นะครับมณีเหลือง โรสนี่ก็โอ้โหตั้งแต่ตอนนู้นนะครับก็ยังไม่ได้ผ่าหลวงตาเมืองก็จนออกหน่อแล้วนะครับเนี่ย ด่างสวยมากนี่ครับหลวงตาเมือง ด่างสวยจริงๆนะครับด่างสวยมาก เป็นจริงๆเป็นไม้จอมแต่ว่าเขา น่าจะมีหน่อติดเขี้ยวติดนะครับพอ เลี้ยงไว้สักพักหนึ่งเขาก็ออกหน่อจนหน่อนั้นน่าจะเป็นต้นแม่แล้วก็โตแล้วนะครับสำหรับ หลวงตาเมืองสวยมากนะสวยมากๆด่างสวย นะครับด่างสวย นะครับอ่ะตอนนี้น้ำก็เริ่ม เริ่มที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอัปเดตอีกฝั่งนึงนี่ครับตู้นี้จะเป็นตู้ที่เอาไว้นานมากบางต้น หัวนี่ก็คือแบบ เป็นแม่พันธุ์ได้เลยหัวโตแล้วนะครับ มีหลายชนิดนะครับอยู่ในนี้ นะครับบอนเก่าบอนใหม่อยู่ในนี้หมดเลยส่วนในกระบะอันนี้จะเป็นเทพอักษรา อี พี ก่อนทุกท่านจะเห็นคล้ายๆเทพอักษราคือราศีสิงห์นะครับ แต่ว่ากระบะนี้เป็นเทพอักษราเนี่ยครับด่างแบบนี้เลย เนี่ยครับ ด่างขาว ด่างเหลือง นะครับแล้วก็มีพรเจ้าสัว นะครับ ฟอร์มอาจจะยังไม่สวยนะครับเพราะว่า หลายๆปัจจัยนะครับนี่ พรเจ้าสัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซับพูนผลนะครับซับพูนผล นะครับ ซับพูนผล ฝั่งนั้นก็เทพอักษราเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งย้ายลงกระถางยังไม่ได้โตมากนะครับ อันนี้มีอมรรัตนโกสินทร์นะครับ อมรรัตนโกสินทร์แล้วก็มี ซับพูนผลนะครับซับพูนผลเหมือนกัน นะครับนี่ นะครับในตู้นี้ ก็จะได้รดน้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้แต่ละต้นนี้ก็ อึดทนมากนะครับ ขนาดว่าขาดน้ำไปนานเขาก็ยังอยู่ได้นะครับด้วยสารอาหารอยู่ในหัวเขานะครับผมเขาก็จะเอาออกมาใช้ หรือไม่ก็ ถ้าต้นโตหน่อยก็จะยุบไปเลยโอ้ดูพญามุจลิน นี่ครับพญามุจลินนะเนี่ย นี่ครับ มีอยู่สองต้นนะครับพญามุจลินบางต้นถ้าเขา กลัวไม่รอดนี่เขาจะทิ้งใบเลยนะครับทิ้งใบยุบแล้วก็เก็บสารอาหารไว้ที่หัวนี่ครับมกราคม โอ้อันนี้อะไรนี่สวยมากเลย เนี่ยครับ ไม่เห็นชื่อเก้าทับหรือเปล่าเนี่ยด่างสวยมากเลยนะครับเนี่ย นะครับด่างสวยมากอันนี้เทพนรินทร์นี่แดงดีจังเลยนะครับ สวยงามนี่พระธาตุพนมอีกต้นหนึ่งด่างกำลังดี ด่างกำลังดีนะครับเนี่ยพระธาตุพนม เดี๋ยวได้น้ำอีกสักหน่อยหนึ่งนี้สดชื่นเลยนะครับแตกใบออกมาสวยเลยนี่ก็พระธาตุพนมแต่ยังด่างไม่มาก กัด เม็ดสีชมพูเรียบร้อยแล้ว นะครับผม สองตู้นี้เดี๋ยวเติมน้ำโอเคน้ำเริ่มจะเข้าที่แล้วนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยว เราก็เพิ่ม ให้หน้าดินเขา ชุ่มชื่นนะครับเพราะว่าใบไม้เริ่มแห้งแล้วนะครับก็จะรดให้ เนี่ยครับ ชุ่มๆแบบนี้เลย จะได้สดชื่นนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกตู้นู้นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมารดอีก เดี๋ยวมาเติมน้ำตู้นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกตู้หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำตู้นี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตู้หนึ่งตู้นี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดู โอ้ โอ้โห ไม่ได้เปิดนาน อืมต้นใหญ่มาก ดูครับอันนี้เป็นโวเคโนนะครับโวเคโนนะครับโวเคโน โอ้โวเคโนนี่ก็ โอ้โหสีเข้มมากดู อันนี้เป็นใบเก่าแต่ว่า โอ้โหป้ายแดงสวยมากนะครับป้ายแดงสวยมาก อันนี้ออกดอกแล้วครับสำหรับต้องมนตรานะครับต้องมนตรานี่ ออกดอกแล้วครับต้องมนตราสวยงามมาก นะครับ อันนี้สาวท่าใหม่นะครับสาวท่าใหม่หรือเปล่า เออ ไม่ใช่เนาะอันนี้จะเป็นอะไรนะ อ่าณ เพชรเมืองน่านมันมันจะมีเพชรเมืองน่านเพชรเมืองนนท์เดี๋ยวขอดูก่อน หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ทั้งสองเนี่ยครับไม่ได้อัปเดตนานเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้รัตนรุ่งโรจน์ขออภัย นะครับนี่คือรัตนรุ่งโรจน์ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเทพคีรีนะครับ แล้วก็มี อันนี้สาวท่าใหม่นะครับสาวท่าใหม่จะอยู่นี่ อันนี้นี่ครับโอ้โหสวยมากเป็นบอนประจำสวนเลยบรมพิมานนะครับเป็นโทนเขียวขาวนี่ครับ ดูครับนน ตัวนี้โตมากเลยอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วหนึ่งกระถางใส่อยู่สามต้นสี่ต้นแล้วแต่ นะครับอู้ดูต้นนู้นยิ่งเขียวเลย นะครับนี่คือบรมพิมานนะครับบรมพิมาน โอ้สวยงาม แล้วดูข้างล่างนี่ครับนี่ออกหน่อแล้ว นี่ครับดารานพรัตน์มีหน่อแล้วนะครับ นี่ก็ดารานพรัตน์เหมือนกันนี่ โอ้หน่อใหญ่แล้วครับนี่หน่อนะนี่ สวยงามนะครับนี่ครับ ดารานพรัตน์ นั่นก็ดารานพรัตน์แต่ว่า เนี่ยต้นนั้นก็กระถางนั้นก็มีหน่อแล้วครับนี่ นี่ครับดารานพรัตน์เหมือนกัน ตัวนั้นก็ดารานพรัตน์ นะครับกระถางอาจจะใหญ่แล้วก็วัสดุปลูกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะครับเริ่มเสื่อม สภาพแล้วนะครับผม ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้อู้สีสวยมาก มีทั้งนารีสยาม ชนะมารเนี่ยชนะมาร นะครับตัวนี้น่าจะเป็น อับสรหรือเปล่าหรือทรัพย์เจริญไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็น มีนาคมนะครับนะครับ แล้วก็มี นารีบูรพาต้องมาทวน ชื่อใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย นะครับเรียกหลายชื่อ อันนี้จะเป็นตัวแผลงจากเทพสายรุ้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงาม สีสวยมากนะครับ วันนี้ก็ได้พามาอัปเดตตรงนู้นเทพอัปสรากับราศีสิงห์อยู่ด้วยกันนะครับในฝั่งเนี้ยนะครับ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมอันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะครับ จากสวนพลังใบชัยภูมินั่นเองจากเฮียชัยนะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งให้มานี่ครับ อันนี้ยุบไปแล้วนะครับ แต่ใบสวยมากออกสีชมพู เอามาตั้งชื่อนะครับ จะเอามาตั้งชื่อนะครับผม แต่ตัวนี้ออกลูกดกมากเลยดูนี่ครับ ลูกดกมากนะครับ ก็ออกชมพูเหมือนกันเขียวชมพูขาวนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ที่เฮียชัยได้ผสมขึ้นมานะครับ โอเค ใน อี พี นี้พามาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้รดน้ำบอนสีกันต่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร